เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมปหิมะนะครับ ไปลุยกันเลย อ๋อ นี่นี่เราเราจะต้องปั้นลูกบอลใช่ไหมเออเอ้ย หืมเกือบเกือบ ใจเย็นเพื่อน โอ้โหโดนล้อม นี่แน่ นี่แน่ อ้าว <laughs> เราไม่โดนแช่แข็งงั้น โอ้โห เขาแม่นจัง โดดได้ไหมโดดได้อ่าโดดได้ด้วยโดดด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนดี เดี๋ยวก่อนดี นี่แน่อ่ะ เด้งเหรอ เฮ้ย เราโดนขังนะครับ เกือบแล้ว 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 นี่แน่อ้าว <laughs> โดนลุมอ่ะ ทำไมเขาลุมเรา โอ้โห ตกน้ำ เรียบร้อย เกิดใหม่เลยนะครับ โอ้โห ดุเดือดจริงๆ เอ๊ะ ของขวัญฟรีเหรอ อ่า อ๋อ ต้องไปกดไลค์ถึงจะได้ฟรีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไปที่หลัง ก็ขอแก้แค้นก่อนคนเมื่อกี้
แกไม่รอดแน่
อืม เอ๊ะ โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลย โดนไหมเนี่ย ไป อ่า เดินไม่ได้ อ่ะ <laughs> ติดน้ำแข็ง นี่แน่ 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใครอะ ใครอะ ชุบ โอ้โห เบียดนะครับเมื่อกี้ นี่แน่ เออ เราได้หนึ่ง เราได้หนึ่ง โอ้โห โกงมากเลย แค่แข็งเนี่ย เฮ้ย เล็ก ประตูอยู่รอบตัวนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันได้หรือเปล่า เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย ไง อ้าว เด้ง <laughs> นี่แน่ ระยะประชิด อืม ลูกใหญ่ เอ่อ ยิ่งลูกใหญ่ยิ่ง damage แรงนะฮะ นี่ไง นี่ไง โห เกือบครึ่งหลอดอะ เฮ้ย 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 โอ้โห โดนไฟ ใจเย็นครับ ใจเย็น นี่แน่ นี่แน่ เพิ่มเลือดเหรอ อ่า เพิ่มเลือด เออ เฮ้ย กล่อง กล่องปริศนา อ๋อ เราต้อง ต้องกิ้งทำลายใช่ไหม เออ เดิน เดินไปเก็บไม่ได้ครับ อ่ะ <laughs> เฮ้ย คนนี้ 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 อยู่นิ่ง นี่แน่ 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 เอ้ยโอ้โหไม่โดนอ่ะ อ้าวตกน้ำอีกแล้ว นัวมาก เราต้องไปแก้แค้น
Yeah, boy.
คนนี้แล้วกัน นี่จุกๆไปเลย เฮ้ย โจมตีคน เอ เอฟ เค คืองานหลักของเรานะครับเนี่ยตกน้ำไปเลยเห็นไหม โอ้เขาหลบได้ หลบได้ทุกคน เอ้าไม่ตกเหรอ โอ้โหถลายเนี่ยโกงมากดูดิ โกงเกิน เราอยากได้แบบเขามั้งอะ รางวัล สองร้อยแปดร้อย อ่าอ่ะเราซื้ออันนี้มา โอ้ลูกใหญ่ เฮ้ย สู้ไม่ได้นะครับเราลูกเล็กกว่าเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหอ้าว นี่ไงนี่ไง เอ้า เฮ้ย ตกไหมเนี่ย โอ้โหเขาเห็นดูเขาเห็นดิ โดนลุมแล้วครับโอ้โห ที่โกงมากเลย คนไหนคนไหนเมื่อกี้คนไหน นี้ใช่ไหมนี่แน่นี่แน่ โอ้ลูกใหญ่นะครับ อ่าเอาไวกว่า ไหลอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบทุกคน ชุบ อืม นี่แน่ โกง โกงจัดดูดิ เออ ต้องหามาใช้มาแล้วล่ะอ่าอันไหนนะเมื่อกี้ นี่เหรอ ไม่ใช่ นี้ไหม ผี ไม่เป็นไรเราเราต้องใช้เท่าที่เรามีนะฮะ โอ้ นี่แน่นี่แน่ ชุบ ก็ล็อกหลบอ่ะ เฮ้ยโอ้โห อย่าถลายนะไกลเพื่อน <laughs> นี่นี่ เฮ้ยโอ้โหเขาหลบได้ อืม อย่าเข็นดิ มีแต่คนโกงนะโอ้โห อู้ เดี๋ยวก่อน เข้าห้องหลังไหมเฮ้ย ไม่รอดนะฮะไม่รอด เฮ้ยแอบไหมอ้าวอ้าวเดินมาชนเหรอเมื่อกี้ เขาแค่เข็นน่ะเขาจะเข็นดูดิดูดิ โอ้โห เฮ้ย มีแต่คนใช้ ลูกบอลโกงนะฮะ นี่ไงนี่ไง เราปั้นกันปั้นใหญ่ๆเลย เออเอาตกน้ำ <laughs> เฮ้ย สวัสดีเพื่อน โหไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ติดไหมติดเอ้ยติด เอาไม้ช่วยชีวิตเราไว้นะครับ นี่ปล่อยไปก่อน ทำลายทำลาย ทำลายเรียบร้อย ไม่ลงนะเออ จุ๊บ เฮ้ยเขาหลบได้ หลบหลังตอไม้ อืม โดนแช่แข็ง โอ้โหโคตรเกรียนเลยอันนี้ เราต้องแก้แค้นคนคนเมื่อกี้นะ ไม่งั้นนอนไม่หลับนะคืนนี้ ไหนละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โห นั่งชักโครกอีกแล้ว อืม แลกกันแลกกัน ยังไงเขาอยู่ตรงนั้น เสร็จโจรละ เสร็จโจร โอ้ลูกใหญ่มาก เฮ้ย อ๋อ มันปั้นสุดแล้วมันโยนเองใช่ไหม อืม ยืนปั้นนิ่งๆนะ ติดต้นไม้นะเมื่อกี้ เข้าส้วมอีกแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว เขาเกรียน เฮ้ย โอกาสทอง อืม ทีนึง อีกทีนึง นี่แน่ นี่แน่ ใครได้อ่ะ อ้าว ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นก่อน นี่แน่ นี่แน่ โห ไม่รอด ไม่รอดอันนี้ จะไถได้ปะ จะไถดิ โดนแช่แข็งอีกแล้ว <laughs> เดินไม่ได้ละ ติด อ้าว เรียบร้อย ขอเอาคืนคนนี้หน่อย แฮร์ริสเนี่ย เขาหัวหมอมาก หายละ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ชิป เขาล้มไปก่อน ว่าไงเพื่อนแฮร์ริส นี่แน่ นี่แน่ ตกเลย <laughs> นี่แหละจุดจบของคนเกรียน เดี๋ยว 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 โอ้โห เป็นหัว เอ้า สองรอบ เดี๋ยว เออ อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยทุกคน อ่า สโนว์แมนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เราได้เหยื่อ โอ้โห ไม่ทัน เอ้ยโดดหลบได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพายุ เกือบแล้วเกือบแล้ว ชึบ อ้าว ทำไมเรากลายเป็น snow snowman นานจัง ใจเย็นเพื่อน นี่แน่ โอ้โหเกือบเกือบตกนะครับเมื่อกี้ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย หลังเข้าอ้าว เวียนหัวตกน้ำ ใช้ยาหม่องน้ำ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ นี่แน่นี่แน่ ชึบ ตกหลุม ก้อนใหญ่ไม่พอนะ อ้าว ลมพายุหอบมา มาเล่นกับคนนี้ดีกว่า เฮ้ย ชึบโหไม่โดน นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยผ่ากลาง เป็นไปได้ยังไง โอ้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยลงน้ำ คนนี้กัน ชุบ เฮ้ยโดนด้วย เขาจะผลักเราตกน้ำมาแล้วนะทุกคน เวียนหัวเวียนหัว โดนไฟไหม้ เฮ้ย ไฟมันร้อนนะครับ อย่าเข้าใกล้ไฟ อืม อ้าว อ้าวพายุ อันตรายมากเลยดูดิ เห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้จ้อง เขาจ้องจะเล่นเราอยู่ จุกนี่จุกจุกจุกโอ้พี่จิ๋ว เฮ้ย โดนปัดออกนะ นี่แน่ นี่แน่ เหมือนเล่นรถบัมป์อ่ะเฮีย เดี๋ยวจิ๋วจิ๋วจิ๋วใจเย็น อ้าว ทำไมมันเด้งมาโดนแล้วอ่ะ <laughs> นี่สงครามคนเล็ก <laughs> เฮ้ย เกือบตก ไม่ตก ไม่ตก มุมดีเลยตรงนี้ โดนไหม โอ้โห ไม่โดนใครเลย เดี๋ยวจะเชื่อ โดนไหม ออก <laughs> ลาดนะครับ ลาด อันนี้ลาด นี่แน่ ปั้นลูกใหญ่แล้วกัน ชึบ อ้าว ไม่เด้งนะครับ เมื่อกี้เขานั่งส้วมอยู่ นี่ไง โดนมั่ง เอ้ย <laughs> โห นิดเดียวเอง เออ อ่ะ โอเค ทุกคนก็ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาวันนี้บ๊ายบายครับ